สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาตกปลาที่ระเบียง2นะครับหลังจากที่หายไปเกือบปีนะกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว งวดนี้เลยเอาคันนี้มาลองนะครับนะ นี่ คันอะไร อีเล็กตาโกนะครับนะเฮ้ย ใช้ได้อยู่นะตัวนี้ เวท15 35นะครับนะ line weight นะ15 35 ปอนด์ ส่วนรอกก็เป็นอะไร รอกเป็นทามาย่ามูเก้นเว้ย เอาไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะตัวนี้เบรกแบบโอ้โหไม่ไหวเลยดูดิสายเป็นขุยหมดแล้วนะ แม่งโคตรแบบบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะที่นี่นะ ปลาตัวไม่ใหญ่มากแต่ว่าอย่างว่าแหละครับรอกมันก็นะ ตัวมันไม่ได้ใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับไม่รู้จะสายจะขาดหรือเปล่านะเพราะสายมันเป็นขุยแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูว่าเป็นยังไง มาแล้วครับผมตัวแรกไอตัวที่สองของวันนี้ ได้ป่ะยังไม่รู้เลย นี่อยู่ตรงนี้นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตัวไม่น่าจะใหญ่มากนะ ดูคันอีเล็กตาโก วิ่งจวดเลย โอ้ตัวจิ๋วเดียวเองดูดิ ทามาย่ามูเก้น ตัวจิ๋วเดียว ตัวติดเดียวเองดูดิ นี่ไซส์ประมาณนี้ แค่นี้เองไป นึกว่าจะตัวใหญ่ อะไรวะเนี่ยใช่ปลาเปล่าวะ หรือว่าคนทางด้านนู้น มาแล้วครับผมทามาย่า น่าจะใช่ปลา มาดูดิ เด้าดึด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 เลยเหรอ เบรกแม่งเด้าเลยดูดิปึ๊ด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  รอกแม่งตัวเล็ก คันดิเล็กต้าโกพอได้อยู่นี่ เห็นนะโค้งแบบ พอได้ไหม ก็พอได้อยู่ แต่ไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่หรือปลาอะไรเนี่ยงัดหน้าแพนี่กลัวหักชิบหาย ดูดิ เอามันไม่ได้ ขาด เรียบร้อย เสียทุนเลยเหี้ยนางเปี้ยเลย เรียบร้อย จบเกม เรียบร้อยเลยครับขาดแล้วดิเห็นไหมเก็บเลยเปลี่ยนเอาตัวดีไปใช้ดีกว่านะครับนะ เบรกก็ไม่ไหวทามาย่ามูเก้นนะเจอปลาตัวใหญ่เอาไม่อยู่ส่วนคัน8ฟุต อีเล็กตาโกมันในนี่ไปเว้ยมันยาวไปมันงัดไม่ไหวหรอกนะครับนะ เอาแค่นี้พอนะครับไปเดี๋ยวเปลี่ยนคันดีกว่า เบรกมันเด้านะครับนะแล้วก็ พอเราปรับแน่นใช่ไหมมันแน่นก็จริงแต่ว่ามันออกมันไม่ออกแบบไม่ smooth นะมันออกดึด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 ช่วงจังหวะที่ปลามันกระชากเนี่ยมันกระตุกปึ๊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 กนั่นแหละครับมันเลยทำให้ มันขาดนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็เล่นปลาเล็กได้แต่ถ้าเจอปลาใหญ่ไปไม่รอดครับผมตัวรอกนะ ส่วนคันก็คันนี้ก็พอได้นะไม่ได้แย่มากนะครับนะ